เก่า มีเข้าดูเบลอะ ไม่รู้ตัวไหนวะ หลังเพลงเปิด น่าจะเป็นพวกมอนมั้ง พูดผิดแล้วล่ะ หน้าที่ของพวกเราก็คือ คอยช่วยเหลือราชันเขา เอ่อ ราชันมังกรห้าเขา การ เออ พวกเราก็คือ การช่วยเหลือราชันมังกรห้าเขาเทนบุ อืม ขออีกทีดีกว่า ช่วย อ่าอ่าโทษโทษโทษพวกเราคือ การช่วยเหลือราชันมังกรห้าเขาเทนบุในการต่อสู้ ไม่ใช่มาเป็นพี่เลี้ยงให้ไอ้ลูกเจี๊ยบไม่มีหัวนอนปลายเท้านี่ โห ชื่อฟังดูไฮโซดิ อืม ที โห ชื่อฟังดูไฮโซใช้ได้นี่ ส่วนชื่อของข้าก็คือดูเบล ผู้ใช้ดาบเพลิง จำใส่กะโหลกไว้ซะละเจ้าลูกเจี๊ยบ งี้ อ่าโทษโทษ เฮ้ย ทำไมเขาให้กูเป็นแม็ก แม็กเลสด้วยวะเนี่ย โห อ่ะ มา ตอนมันคอมเมนต์แล้วออกมา เออ อืม ก็งงเหมือนกันว่ะ อืม อ่ะ แม็กเลส เออ ใช่ใช่ น่าน่าดูเบล ยินดีที่รู้จัก ฉันคือแม็กเลส ผู้ใช้สอนวายุ ต้องขออภัยจริงๆ ชิ น่ารำคาญ มันแหงอยู่แล้ว อ่า จบมันแหงอยู่แล้ว จะให้ยอมรับในทันทีนะไม่ง่ายหรอก ลาละพวกเราขอตัวก่อนนะ ฮะ เขาว่างั้นล่ะเอาไงล่ะดูเบล เออโทษโทษโทษอีกทีอีกทีอีกที อืมซ้อนกันอ่ะเออมามามาอ่าต้องซ้อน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 เมื่อกี้เนี่ยมันดมดมเนี่ย อืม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  ตกลงเป็นกลิ่นไอ้นี่เองเหรอเนี่ย อืมอร่อยสุดยอดไปเลยหยุดมือ จริงเหรอ ดูเบลเมกเลส ไปก่อนแล้วไม่เอาแล้วตัดเอาแล้วกัน เข้าเข้าเข้าไอ้นี่แหละไอ้ตัวมังกรเนี่ยแหละ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่ะแถวๆเมื่อกี้หรือเปล่าวะ เลยว่ะน่าจะเลยนะ อ๋อ เออยัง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  เออ เออเนี่ยใกล้แล้วใกล้แล้วเมื่อกี้เมื่อกี้ ต่อจากเมื่อกี้แหละใกล้แล้ว จรชัดๆเลย ห้ามลืมสัญญาเรื่องทาโกยากิเชียวล่ะ ขอดูหน่อยเถอะว่านายจะคู่ควรกับตำแหน่งราชันเขาไหมอีกที เชียวล่ะเชียวล่ะจบเชียวล่ะ ขอดูหน่อยเถอะว่านายจะคู่ควรกับตำแหน่งเอ้ยตำแหน่งไม่ออกอีกที ขอดูหน่อยเถอะว่านายจะคู่ควรกับตำแหน่งราชันเขาไหม ไปเลย ก่อนจบครึ่งตอน มีหัวฟ้าทาสึคุ กาโอคุง กาโอคุง ถ้าทางจะเออมามา นี่แหละ ถ้าทางจะถึงตาพวกเราแล้วนะก็ช่วยไม่อืมถึงตาไปทีละตัวเล่น ถ้าทางจะถึงตาพวกเราแล้วนะ งั้น งั้น อ้าวเชี่ยโทษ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  งั้นฉันขอใช้เลยก็แล้วกันนะ skill ทำงาน คลื่นสองไม่ได้รับ damage จะได้เพิ่มหนึ่ง gauge ใช้ให้ฉลาดฉลาดหน่อยล่ะ เฮ้ย เดี๋ยวแน่ ไปเลย โอ้โหแม่งพูดพร้อมกันอีกอะอืม มา skill ทำงาน ศรวายุ